ก็ไม่ต้องจินตนาการก็ได้หยิบมาดู แล้วก็มองอย่างที่เห็น นะฮะ
ไม่ชอบเหมือนกัน
ผมผมขยายใหญ่นิดนึงนะฮะ คิดตามผมไม่เอ่ยเดี๋ยวผมคิดให้มีเสียงก็คือตัวนี้เป็นดอกนี่เป็นดอกนี่เป็นดอก ดอกเนี้ยสังเกต character ปากเขาจะปากเขาจะแดงคือข้างในแดงกว่าข้างนอกนะหรือข้างนอกอาจจะมีแดงนิดหนึ่งก็ได้ฮะสลับกัน เสร็จแล้วก็เอาเขียวกับน้ำเงิน
อืม
มาแตะเข้ามา
นกทักจ้ะ อือฮึ
เป็นเป็นก้านนะ ที่เป็นเป็นเป็นสาย ก็คือ negative ก้านออกมา ก็เวลาวาดอันนี้ให้มันน่ารักเหมือนดอกนะฮะอย่าไป แบบแข็งโป๊กอะไรให้มันโค้งงอเบี้ยวได้อย่าแต่ตรงนะครับ อันนี้แถมนะอันนี้ไม่มีอยู่ในโปรโมชั่นนะฮะ ครับ
โอเค
เดี๋ยวเราหมดโปรละ อันนี้ background ฮะที่เราจะนี้เข้มขึ้นเราก็ใส่ พอมาเจอดอกแก้วก็ต้องเว้นไว้นะ ก็ยิงนิดเดียวก็ให้ให้ความ น่ารักขึ้นมาแล้วก็พออย่าอย่าไปชัดหมด ทีนี้ ต้นจริงเขาอยู่ตรงนี้ครับอยู่ขวามือข้างห้องน้ำเนี่ยก็จะมีสายเต็มไปหมดเลย ก็ มันจะรกแน่นแล้วก็พยายามให้ character ของมันคือรกแน่นมีมีเป็น เอ่อ เป็นไม้เลื้อยนะครับ เอ่อปลายมีเป็นมือจับโค้งนะครับก็คือมันโค้งงอน
เอาแน่ ชอบ เยอะสุด โอ้โหเก่งจังเลย ถอยหลังได้มีรถจอดอยู่เหรอคะ เดี๋ยวว่า
ตรงนี้มองออกไหมครับว่าเป็นพวงชมพูนะครับ แล้วก็ character ของเขาเนี่ยมันดูงอดูบิดมีมือมือก็คือระหว่างเนี้ยก็จะมีสายใยเนี่ยครับมือ
โอเค
อ่าเดี๋ยวเอาจริงเลยนะฮะอันนี้เราเล่นพวงทางมาแล้วไอ้ไอ้ไม่ใช่พวงชมพูโทษครับ อ้าวทีนี้ background เลยนะครับที่ใบเป็นมันนะในความหมายก็คือใบแก้วที่มีความหนาเป็นมัน เราหรือข้างหน้าอย่างใบมันมีสองสีนะครับ มันมีสีอ่อนสีแก่เนี่ยฮะเราก็ลักษณะใบเขา ปลายจะ มีหนึ่งใบแล้วก็ขนาบข้างเรียงเท่ากันในกิ่งนะครับอ๋อมีสับหว่างนิดนึงครับ โทษทีสับหว่างครับสับหว่าง งั้นงั้น ไม่เสมอไปอะครับผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรอย่างบางทีมันตรงกันบางทีก็สับหว่างกันอย่างนี้บางทีก็สับหว่าง แต่ก็อย่ารู้มันมากเราก็เอาแค่คร่าวๆถ้ารู้เป็นทุกข์เราก็อาจจะไม่มีผลต่อภาพสวย แต่แต่ image ยืนยันกับผู้วิจารณ์งานเรา ป้องตัวเองไว้ก่อนนะ เอาเขียวน้ำเงินผสมให้เข้มขึ้นนะฮะเพื่อเพื่อจะ negative ข้างหน้า ปลายเรียวแหลมยาวเอ๊ะอ่า นะฮะ เสร็จแล้วเราก็อันนี้ใบนะฮะที่เว้นที่ระบายไม่ใช่ แล้วมันมีแกนในตรงกลางใส่เงาข้างๆอย่างเงี้ยฮะ เว้นเว้นขอบข้าง เห็นไหมฮะเห็นแสงเงาไหมฮะไอ้ตรงข้างๆขาวๆเนี่ยฮะ rim light R I M L I G H T แสงที่ตกกระทบขอบวัตถุ ขอบขอบความหนา
เปียกบนแห้งเหรอคะ
เปียกบนแห้งครับกระบวนการเป็นเปียกบนแห้งอย่าลืมเว้นเขียวต้องเหลืองไว้อันนี้คือดอกตูมเล็ก ครับ บางทีเราเสร็จสองสอง เอ่อสองใบเนี่ยเขารู้ว่าเป็นดอกแก้วแล้วเราก็ทีนี้อันอื่นเราเล่นได้ละมั่วได้นะฮะ ในความหมายของผมก็คือว่าบางทีเรานำเสนอสาระที่มี character ของตัววัตถุนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องนำเสนอเยอะ พอพอเห็นชัดแล้วปล่อยบ้างแล้วที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์รูป background ความเข้มความซับซ้อนของรูปนั้นแล้วแต่ผู้ระบาย วิธีการวาดไม่ร่างเลยก็ก็ข้อดีคือมันมีเสรีภาพ มันจะแปรเปลี่ยนตามสภาพตามอาการตามแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันพอเราวาดไปก็เราก็สวม Converse นะครับก็คนละเส้นทางแต่แต่ข้อดีคือมันมันทำให้ เราได้มีช่วงเวลาของความคิดแก้ปัญหาของรูปเองซึ่งนั่นเรียกว่าเป็นอาร์ต นี่ใบเอี้ยวต่างกันแล้วนะครับ ข้อห้ามก็คืออย่าให้ใบเรียงแถวพอพอเรียงแถวก็เปลี่ยนทันทีเลยถ้าตรงนี้เรียงก็เปลี่ยน เหตุผลเพราะว่าการเรียงแถวเป็นอุปสรรคต่อการมองมันทำให้ ให้ ตั้งใจไปนิดนึงครับ ให้สลับไปสลับมา ระหว่างสลับเนี่ยสังเกตจะเว้นขาเอ่อเว้นเว้น space ไว้เพื่อให้ ให้เกิดช่องไฟฮะ มีคำถามไหมครับ ผมพูดอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
มีอ่อนกับแก่เอ่ออ่อนกับแก่เนี่ยฮะก็คือแล้วก็ขอบขาว rim light แสงตกกระทบขอบวัตถุ ไม่ต้องห่วงว่าเพื่อนจะทำได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะง่าย
ต้องห่วงว่ายาก
ครับ <laughs> เป็นความดีใจของผม คือทำให้ยากไว้แล้วพี่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนั่นคือการมาเรียน แต่แต่อยากให้มองให้เห็นว่านี่คือวิธีการ หนึ่งนะฮะ มาสนุกกันนะฮะ ก็ไหนๆก็เจอกันทั้งที ไม่ค่อยเจอกันได้ง่ายๆหรอกครับ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้เข้มๆนิดนึง ที่ที่ทำไมต้องเข้มอย่างที่บอกว่าอธิบายหลายครั้งเรื่อง color gray scale อะครับ ถ้าการกดดำมากที่สุด ตัวสว่างมันจะเด้งมากที่สุด สเกลของอ่อนกลางเข้มก็มีความจำเป็น งั้นงั้นคงไม่อธิบายอีกครั้งนะฮะ แต่ก็คือจะลงให้มืดให้ดู
อาจารย์ใช้ดำสนิทไปผสม
อ๋อไม่ไม่ฮะเป็น shadow green ฮะ shadow green นี่ใช้ทุกครั้งตลอดสี่ครั้งเนี่ยฮะ
ยังสดอยู่
เห็นสามเหลี่ยมตรงข้างๆมีสองด้านนะครับ อธิบายอีกรอบนึงก็ได้เนี่ยมันบิด มันพับอย่างนี้นะครับ ด้านหนึ่งก็ต้องเข้มกว่าด้านหนึ่งสว่างกว่า เพราะว่ามันเกิดแสงด้านหนึ่งเงาด้านหนึ่งนะครับ แล้วควรจะไปด้านเดียวกันนะฮะหรือด้านที่กระทบแสงเอ่อกระทบ ตรงข้ามกับแสงนะครับ นี่ก็จะมีใบอื่นหน่อย เอ่ออย่าถามผมว่าเป็นอะไร เพราะว่าบางทีเราไม่ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรฮะแต่บางทีเราเหมือนเราสร้างให้ความรู้สึกว่ามันมันมีความ เอ่อมันมีอะไรพิเศษในรูป อย่างเช่นชุ่มพิเศษ หรือมีรอยแปรงมีอะไรเงี้ยฮะมันเป็นเสน่ห์ของ watercolor ละมันมันไม่ใช่ความจริง อย่างอย่างหลายคนจะแสวงหาความจริงว่ามันคืออะไรที่ลงบางทีมันแค่ เหวี่ยงเหวี่ยงพู่กันเพื่อให้ภาพมันดู relax ขึ้นมา ที่รอที่โม้เพื่อรอแห้งแล้วเติม negative ต่อครับ ก็จะดำขึ้นมาอีกนิดนึง negative ได้เลยครับพี่แพทพี่แพทยินดีได้เชิญเลยครับ เอ่อหลายคน เอาแค่นี้ก็ได้นะครับไอความซับซ้อนเนี่ยเพลินผมผมเติมของผมเอง คือตรงนี้มันจุดปะทะระหว่างพวงชมพูกับดอกแก้วก็เลยเอาละเอียดนิดนึงเพราะว่าลักษณะเขา เป็นเครือข่ายของม่านก้านกิ่ง ย้อยลงมา เวลาเซ็นชื่อเอาสีที่อยู่ในกลุ่ม ของรูปนะครับเพื่อเพื่อ เพื่อไม่ให้รูปมันโดดออกมามาก เซ็นก็ควรจะขึ้นมาจากนิดนึงเพื่อเพื่อใส่กรอบ เพื่อให้ร้านกรอบเขาตัดใจว่าไม่ทับลายเซ็นเรา
มันก็เป็น
นี่ไง
ไม่ถ่ายหน้าไม่ใช่เหรอ
นี่เรียกสาราโหดนะครับสาราโหด
มีสีนะคะ
อาจารย์คะเราเรารอมอบลูกรอมอบลูก